ปฏิบัติการไล่ทุบเขมรเอาให้ยับในเวลานี้นะครับ คงจะต้องดูว่าจะจบแบบไหนอย่างไร เราพูดคุยกันนะครับ กับพลตรีวินธัยสุวารีโฆษกกองทัพบกอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยต๊อดครับ
สวัสดีครับคุณวุฒินันท์แล้วก็คุณสำราญครับ
ครับขอภาพรวมเมื่อวานการต่อสู้ทราบว่า ฝ่ายเราต้องพลีชีพสูญเสียชีวิตอีกสองท่าน เมื่อวานนี้นะครับตรงเนินห้าสิบตรงปราสาทตาควายข้อเท็จจริงเป็นยังไงเสี่ยต๊อด
ครับ คือตอนนี้ ถ้าเราเราพูดถึงปริมาณของการใช้อาวุธกันเนี่ยก็จะเหลือแต่ เขาเรียกปริมาณสูงเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่แถวปราสาทตาควายใช่ไหมครับแล้วก็มีเนินสำคัญอยู่สองเนินนะเนินสามห้าศูนย์กับเนินสองสองห้า
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เป็นเนินที่ที่ตรงนั้นมีปริมาณการใช้อาวุธสูงหน่อย
ครับ
แล้วก็ภาพรวมอื่นๆก็ที่เหลือก็ก็ยังมีการการการปะทะกันนะนะด้วยอาวุธนะก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือมีทั้งจรวด แล้วก็ปืนใหญ่แล้วก็ปืนปืนคอนะครับแต่ปริมาณความหนาแน่นเนี่ยจะสู้ทางด้านพื้นที่ปราสาทตาควายไม่ได้ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของจังหวัดสระแก้วของกองทัพภาคที่หนึ่งครับผม
ครับ
ครับ
ที่ตาควายที่เนินสามห้าศูนย์ สองสองห้านี่เขาใช้ปืนคอมีจรวด บี เอ็ม สองหนึ่งอีกไหม มีด้วยใช่ไหม
มีฮะมีมีครับมี
อื ม
มีแล้วก็มีก็ก็ยังใช้อยู่แล้วก็ยังมีเอ่อมีเรื่องของโดรนนะ
โรน
เอฟ พี วี โดรนพลีชีพก็มีมีอยู่ครับครับ
อืม คาดว่าการดูเพจของทัพบกทางกระแสเมื่อสักครู่บอกว่าโอ้ยังสู้รบกันดูเดือดประมาณนั้นแหละครับคาดว่าจะใช้เวลาอีกนานยาวนานแค่ไหนครับเสี่ยต๊อด
ครับ อันนี้ตอบยากนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเรายังดำเนินการได้ตามแผนแล้วก็ตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ครับผม
ครับ อืม
สำหรับเวลาตรงนี้อาจจะตอบยาก แต่ว่า ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่า เราเราเราคงดำเนินการตามตามแผนมาได้ กว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ
แล้วที่ทางฝั่งเขมรเขาเขายิงรัวๆมาแบบสเปะสปะมาเนี่ย ทำให้ทางฝั่งเราได้รับความเสียหายเนี่ยเป็นจุดไหนบ้างฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ก็เกือบทุกจุดแต่ว่าความถี่ในการใช้เนี่ย อาจจะมีแตกต่างกันแต่ถ้ายังพื้นที่ของของพื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยก็จะเยอะหน่อยในช่วง วันสองวันที่ผ่านมามากกว่าพื้นที่อื่น
ครับ
นะครับ
อืม
มากกว่าพื้นที่อื่นครับ แล้วก็คือด้วยด้วยภูมิประเทศด้วยเป็นภูมิประเทศที่แถวนั้นเนี่ยเป็น คือฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขายึดครองก่อน
ครับ
แล้วเขาก็คงมีเวลาปรับปรุงอะไรหลายอย่างก็ยังบางทีก็ยังมีภาพให้เห็นนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็รู้เอ่อเขาเรียกเอ่อ รู้ทุกซอกทุกมุม
อืม
ของสภาพภูมิประเทศนะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นข้อได้เปรียบบ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เราปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องดำเนินการเป็นไปตาม
อืม ครับ
ตามแผนที่รัดกุมตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ
ตรงตรงตัวปราสาทตรงตัวเนินสามห้าศูนย์นี่พูดกันตรงๆจะใช้กำลังทางอากาศก็ไม่ได้มีข้อจำกัดใช่ไหมครับเส
ครับผม จะใช้ได้ไม่เหมือนพื้นที่อื่นก็คือว่ามันมีที่หลบที่ซ่อน
ครับ อืม
นะมันก็อาจจะทำอันตราย ได้ได้ ได้ไม่เหมือนพื้นที่อื่นเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังใช้ได้เพราะบางทีมันการใช้อาวุธมันมีมันมีเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์การใช้ที่แตกต่างกัน
อ๋อ ยังใช้ได้ ครับครับ
นะครับเพราะนั้นยังไงก็คงยังต้องมีการใช้อยู่นะครับครับผม
อืม ไม่ได้คาดคั้นนะแต่ว่านิดหนึ่งประเมินด้วยสายตาเนี่ยคิดว่าสามห้าศูนย์ตรงนั้นเราจะใช้เวลา สักสี่ห้าวันพอไหวไหม
อืม เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะ อาจจะสั้น
เร็วกว่านั้น
กว่านั้นครับผมครับครับ
อ่า อ๋อ
พูดอ่าก็ก็เราเราก็พยายามพูดตามสภาพข้อเท็จจริงนะอ่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ก็ถือว่ายังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ที่ใน
อืมอืม
ในความสำเร็จยังสูงอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าอ่าเปอร์เซ็นต์ในส่วนน้อยเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ องค์ประกอบต่างๆด้วยนะครับแต่คิดว่าถ้า
ครับ
ถ้าประเมินเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยในลักษณะนี้เนี่ย เราก็ถือว่ายังดำเนินการได้นะครับยังแผนที่เราดำเนินการนั้นมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
ครับ
เมื่อเมื่อเรานำมาปฏิบัติแล้วครับ
อืม
อยากให้ประเมินที่เรา
ครับ
ถล่มคาสิโนทั้ง ห้า แห่งของเขมรเขาหน่อยฮะว่าหลังจากถล่มไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างผลลัพธ์ที่ออกมา
ความชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือว่าการ ตอบโต้เรื่องอาวุธอาวุธยาวลูกยาวหรืออาวุธสนับสนุนระยะไกลเนี่ย ก็มีปริมาณน้อยลงอย่างชัดเจนครับผม อืมน้อยลงก็แสดงว่าเอ่อคือเป้าหมายต่างๆเนี่ยที่เป็นเป้าหมายที่เราใช้ปล่อยอาวุธจากอากาศยานเนี่ยก็ถือว่าส่วนใหญ่มันจะมันเป้าหมายตรงเอ่อ
อืม
ก็คือ
ฐานปฏิบัติการทหารอืม
พวก ใช่ครับใช่เป็นแบบนั้นแหละนะแล้วก็เป็นที่สนับสนุนอะไรต่างๆคลังต่างๆสิ่งที่มันจะนำมาสู่การ
อืม
มาเป็นองค์ประกอบในการ ดำเนินกลยุทธ์กันอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็มุ่งที่จะทำลายตัดตรงนั้นครับผม
อืม ครับ
มันก็ทำให้ปริมาณเนี่ยมันก็มีลดน้อยลงไปบ้าง ครับ
อ่าที่หนองจาน
ก็ลดไปได้ระดับหนึ่งทีเดียว
ครับ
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 หนองจานหนองหญ้าแก้วทำไมเข้ามารัวๆอีกฮะเสียตอน
เอ่อด้วยสภาพภูมิประเทศเนี่ยเขาเขามันมันเป็นมันค่อนข้างโล่งนะครับมันไม่ใช่พื้นที่ภูเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่เราจะขยับไปควบคุมบางทีมันจะเป็นเป้าล่อมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่
อ่า
ป้องกันตัวเองได้ยากเพราะนั้นเราก็จะใช้วิธีการคุมด้วยอาวุธจนกว่าจะมีความ ความความชัวร์หรือนิ่งกว่านั้นนะครับ
ครับ
ยกเว้นที่ หนองหญ้าแก้วเท่านั้นเองที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยด้วยด้วย ด้วยกำลังพล ส่วนอีกสองพื้นที่เนี่ยเราเราเราจะใช้การอาวุธยิงสนับสนุนครอบคลุมให้ได้ก่อนนะครับครับผม
อืม อืมครับ
แต่แต่ก็ยังอยู่ใน ถือว่ายังอยู่เป็นไปตามแผนครับผมยังเป็นไปตามแผนเช่นกันนะที่เราสามารถปฏิบัติได้ตามแผนครับ
ครับ มีว มีวงวิเคราะห์บางวงก็วิเคราะห์กันว่าตอนนี้วันสองวันเนี่ย เขมรนี่จะยิงสั่งลาว่างั้นเถอะก่อนที่จะอาจจะหายไปสักพักหนึ่งจะยิงสั่งลา ประเมินสถานการณ์การสู้รบการยุทธ ขณะนี้ยังไงครับประมาณอย่างนั้นไหมว่าน่าจะเป็นท้ายๆแล้วล่ะ
จริงๆก็คาดเดายากแต่เราก็ต้องระวังนะครับเราต้องระวัง จริงๆเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบปริมาณการใช้อาวุธเขาเนี่ยจำนวนหลายพันเนี่ย พูดถึงโดยตรงเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อหน่วยทหารเนี่ยค่อนข้างยังถือว่าถ้าถ้าในตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะยังถือว่าน้อย ครับผม
อืม
ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับ อืม
อืมครับ
เพราะนั้นถือว่ามันก็ถือว่ายังไม่เป็นผลในเชิงการยุทธนะแต่โอเคละมันก็ยังส่งผลที่เป็นอันตรายต่อกำลังพลของเราอยู่บ้างครับ
ครับ สุดท้ายแล้วนี่เสตอประเมินว่า จบสงครามเที่ยวนี้จบการสู้รบเที่ยวนี้นี่ เราสามารถทำให้เขมร ง่อยเปรี้ยเสียขาหรือสิ้นสภาพการคุกคาม ความเป็นปรปักษ์ต่อเราได้ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่าสักคือบรรลุเป้าหมายว่างั้นเถอะ
โอ้อ่อนแรงนน่าจะอ่อนแรงไปเยอะนะครับเพราะว่าเพราะว่าแต่ตอนนี้มันยังประเมินอะไรชัดไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราประเมินจากจาก
ครับครับ
จากเป้าหมายที่ถูกทำลายนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นคลังเป็นสถานที่ที่ใช้ ในกิจกรรมทางการทหารเนี่ยก็จะหายไปเยอะมันก็ถ้าจะฟื้นฟูมันก็คงต้องต้องต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
อื
นะครับ
ม
ก็ก็ก็น่าจะจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกเนี่ยดูปริมาณการใช้อาวุธเนี่ยมันจะน้อยลงกับวันที่สอง
น้อยลงน้อยลง
วันนั้นจะเป็นวันที่น้อยน้อยลงกว่าวันนั้นเยอะครับผม ครับ
ขอหนึ่งนาทีสุดท้ายนิดเดียวนะก็คือเรื่องของอาวุธนี่ปรากฏว่าเราไปพบตามเนินห้าศูนย์ศูนย์บ้างเนินโน้นเนินนี้มีอาวุธของจีนนี่เยอะมาก เท่าที่ตรวจสอบแล้วเป็นการซื้อขายกันในอดีตหรือว่าอาวุธเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอันนี้โดยโดยข้อมูลโดยพื้นฐานเป็นยังไงครับ
เอ่อ ถ้าตามหลักฐานที่มีอยู่ณขณะนี้เนี่ย เข้ามาก่อนเนี่ยน่าจะเยอะมันก็เหมือนเราเราเองเองก็มีเอ่อยุทโธปกรณ์ที่เราเราจะหามาจากประเทศประเทศจีนนะครับเราเราเองเราก็มี
ครับ ครับ ครับ
เชื่อว่ากัมพูชาเขาก็คงต้องมีนะครับ
อ๋อ
แต่ส่วนประเด็นที่อาวุธต่อสู้รถถังที่มันดูแล้วถ้าเป็นรุ่นนั้นเนี่ยมันมีความทันสมัยเนี่ยเห็นว่าเพิ่งปรับปรุงมาในช่วงปีนี้หรือปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนั้นมันยังข้อมูลมันยังไม่ชัดเจน
ครับ ยังไม่ชัดเจนครับ
นะครับ แต่ว่าน่าแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยที่ออกมาสักสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เข้าใจว่าจีนน่าจะมีจัดหาไว้เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าตัวตัวที่เราไปพบกันล่าสุดเนี่ยอันนี้มันยังพิสูจน์ได้ไม่ชัดว่าเป็นเป็นตัวที่เออัปเกรดเป็นตัวที่มีความทันสมัยนะปรับปรุงมาจากตัวที่แล้วหรือไม่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยก็ยืนยันว่าทางทางจีนน่าจะมีใช้อยู่ครับ
อืม จีนมีใช้อยู่มันก็จีนขายให้เขมรเหรอหรือยังไงฮะ
มันน่าจะนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในในตลาด ค้าขายยุทโธปกรณ์เนี่ยมันมันก็เป็นเป็นค่อนข้างโอเพนอยู่แล้วฮะเป็นระบบสากล
ครับ
นะครับ
อืม
เราเองก็มียุทโธปกรณ์จากจากหลากหลายประเทศอยู่เหมือนกันครับผมก็เชื่อว่าถ้า
ครับ ครับ
มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเขาเองก็คงต้องต้องมีลักษณะของการจัดหามาเหมือนกันครับผม
อืม
ครับโอเคครับ
ครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวค่อยฟังทางจีนแถลงอีกทีเรื่องอาวุธ
ครับ
นะฮะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ
ครับผมครับครับผม
วันนี้ขอบคุณนะครับ
กราบขอบพระคุณครับเสตอดครับ
ครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพ
ขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
บกครับ
พลตรีวินธัยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกเรื่องอาวุธเนี่ยก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันไป
ครับ
นะฮะ
ในสถานการณ์เวทีโลกก็ต้องว่ากันไปด้วย
ใช่ใช่
เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของรายการจับตาประเทศไทยนะครับ วันนี้พี่สำราญรอดเพชร ผมต๊อบวุฒินันท์นาฮีพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ